คนละสองแสน คุณแม่โดนยักยอกไป ไม่ใช่ยักยอก เขาเอามาคืนคุณแม่ห้าหมื่น
ฮะ
นี่นะใบนี้นะ
อ่าห้าหมื่นเลยเหรอ
อ่า อ่านี่นี่นี่ใบนี้
เอาไปนี้ห้าหมื่น
เอามาคืนละห้าหมื่นก็เหลือแสนห้า
อ่า
ถูกไหมเหลือแสนห้าที่เขาจะต้องคืนคุณแม่
ครับ
อ่า นี่ อันนี้เป็นอย่างนี้
อ่า
ก็เป็น
ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามีคลิปให้ด้วย
อ่าในตอนนี้
นั่งกราบกราบคุณแม่
โอ้คลิปคลิปอยู่ไหนอะ
อ่ะ
อ่าเอาคลิปมา
อ่า
อันนี้แสนห้า
ค่ะ
แล้วก้อนก่อนหน้านี้อีกเท่าไหร่ครับคุณแม่
สี่แสนไง
สี่แสนที่เป็นเงินสดเอาไปเข้าธนาคาร
ใช่ใช่ใช่
สี่แสนเป็น
อ่า
เท่ากับว่ารวมแล้วห้าแสนห้าหมื่นบาท
ห้าแสนห้าห้าแสนห้าใช่ไหมคุณแม่
เดี๋ยวขอถามย้อนนิดนึงสี่แสนก้อนแรกที่เอาเงินสดเข้าธนาคารนะครับ
มันเยอะอะ
คุณปอคุณโรเบิร์ตเขาได้บอกไหมครับ ให้แบ่งทนายด้วยสองแสนอ่ะ
ไม่บอกค่ะ ให้คุณแม่คนเดียว
ให้คุณแม่คนเดียวแต่เขาเอาเอาเงินเข้าบัญชีแต่คุณแม่ไม่มีหลักฐาน
เขาเป็นคนถือเงิน
แต่ว่าเขาเป็นคนรับเงินมาจากคุณปอคุณโรเบิร์ตถูกไหมครับ
ใช่ใช่
รวมรวมแล้วห้าแสนห้านะครับค่าปลาสลิดค่าอะไรยังไม่ได้คิดนะ
ยังค่ะ
อ่า
ค่ะ
ค่าปลาสลิดเท่าไหร่
ค่าทนายก็ยังไม่ได้คิดนะ
ค่าค่าปลาสลิดกี่บาทคุณแม่จ๋า
สามพัน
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 ถุงละสามพัน
อ่าถุง
กี่ถุง
แม่ซื้อกี่ถุง
กี่ถุง
ฮะ
กี่ถุง
ร่วมสิบถุงอะ
โอ้
สามหมื่น
หมดบ่อเลยนะแม่
สามหมื่นนะนะ
เพราะเขาจะเอาไปแจกผู้ใหญ่
หมดบ่อเลยนะแม่
อ๋อสลิดบางบ่อนะ
บางบ่อค่ะตัวใหญ่ๆเลย
อร่อยบางบ่อ อร่อยบางบ่อหรืออะไร
ไม่รู้
ไม่ได้ชิมเลยใช่ไหม
ไม่ได้ชิม
อ่าแล้วไอ้ปรินเตอร์กี่บาทนะ
ห้าหมื่น
ปรินเตอร์ห้าหมื่น
ปรินเตอร์บวกคอมพิวเตอร์
รวมคอม
ปรินเตอร์บวกคอม
คอม อ่าห้าหมื่น
ปรินเตอร์และคอม
ปรินเตอร์และคอมนะ
ใช่ค่ะ
ห้าหมื่น
คือเราก็สงสารนะเนาะ ไปจอดรถถ่ายเอกสารเป็นชั่วโมงก็อ่ะ
ในส่วนนั้นนะคุณแม่ว่ามันเข้ายักยอกไหมในเมื่อแม่เสน่หาแล้วก็เต็มใจที่จะช่วยเขาอะ
ส่วนไหน
ส่วนที่ปลาสลิดเนี่ย
ปรินเตอร์ปลาสลิด
ปลาสลิดปรินเตอร์
ก็แล้วแต่สื่อจะคิด มันมันแล้วแต่แล้วแต่ใครจะคิดนะว่า
แต่แม่มองว่ายักยอก
เท่ากับแต่ว่าคุณแม่มีบันทึกประจำวันในการคืนเงินไปแล้วห้าหมื่น
ถ้ายักยอกอะคุณแม่ว่าใบนี้
โอเค
ใบเนี้ยยักยอกแน่นอนมีมีหลักฐานแต่ไอ้อื่นๆนะอาจจะพิศวาสอะไรก็ได้
เอาไอ้นี่ละ ได้ โอเค
ใช่ไหม
ได้
ซื้อปรินเตอร์ให้เขาอ่ะ
ได้
สงสารเขาอืม
เรื่องที่ก็มีกรณีพิพาทกับ คุณ ซึ่งคุณผมก็รู้จักนะฮะนะครับเออเขาก็มีกรณีพิพาทกันกรณีหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องเงินที่รับมาจากคุณปอคุณเบิร์ต
อืม
นะแล้วก็ นำมาส่งให้ไม่ครบ
ใช่
นะที่คุณแม่สรุปนะ
ค่ะ
ก็คือตามเอกสารที่คุณแม่โชว์
เนี่ย คุณไพบูลย์คุณ
อ่า ครับและต่อมาวันที่เก้าตุลาหกหก
บอล
ก็ได้มาทำบันทึกอ่าอ่าอ่าว่ายอมรับว่าต้องคืนคืนมาแล้วห้าหมื่นเหลือขนาดนี้
อืม แสนห้า
อ่าก็มีการทำบันทึกเนี่ยคุณแม่ก็ลองให้นักข่าวดูนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือเหลือแสนห้าส่วนเนี้ย คุณแม่เพิ่งมาทราบว่าเออไม่ไม่ได้นำเงินมาให้ซึ่งวันนี้คุณแม่ก็มาที่สำนักงานก็จะให้ทนายความเนี่ยพาไปแจ้งความ ท้องที่บ้านคุณแม่สนอะไรฮะ
ว่างทองหลาง
วังทองหลางเดี๋ยวก็จะให้ทนายความพาไป ดำเนินคดีในส่วนนี้ที่นี่ตามความเข้าใจของอคุณแม่ นะเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องที่ คุณแม่อ้างว่าคุณ
ดงลงคดี
เป็นที่ปรึกษากฎหมายไม่ใช่ทนายความนะคุณแม่จะแกจะสับสนกันนะแล้วก็
อ่า อ่าอ่า
คุณมีทีมทนายอยู่สามคนถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปแนะนำให้คุณแม่ไปฟ้องคุณแซน
อ่า
คุณกติกคุณจ๊อบในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แล้วต่อมาคุณแม่ก็ไปยื่นคำร้องถอนฟ้องไปไหนล่ะ ก็มีคำร้องอันนี้แม่แม่โชว์
อ่าอ่า
เนี่ยไปไปยื่นคำร้องขอถอนฟ้องในในในสำเนาคำร้องนี่ก็เขียนชัดเจนว่าคุณแม่ได้เขียนว่าคุณแม่ไม่ไม่รู้ข้อเท็จจริง นะว่าการฟ้องดังกล่าวเนี่ยเป็นการ ฟ้องอาจจะเป็นการฟ้องเท็จเพราะว่าคุณแซมคุณจ๊อบคุณกติกเนี่ยไม่ได้กระทำความผิดไม่ได้ทำร้ายแตงโมจนตายบนเรือ นะอันนี้ก็คุณแม่ก็เป็นคนไปถอน นะก็อยากจะให้สังคมเนี่ยคุณแม่คุณแม่ติดต่อมาเนี่ยอยากให้สังคมเข้าใจว่าการไปดำเนินคดีกับคุณแซน แล้วก็คุณกติกคุณจ๊อบเนี่ยสามคนเนี่ยเขาไม่ได้ทำร้ายหรือฆ่าแตงโมตายบนเรือ เหตุเหตุเนี่ยอยากให้สาธารณชนเพราะว่าคุณแซนเนี่ยได้รับความเสียหายมาก นะคุณกติกคุณจ๊อบเนี่ยเขาได้รับความเสียหายเขาไม่ได้ฆ่าแตงโม แต่กลับถูกกล่าวหาว่าไปฆ่าเขาตายซึ่งมันเป็นตราบาปกับตระกูลของคุณแซนคุณกติกคุณจ๊อบวันนี้ที่มาแถลงข่าวเนี่ย วันนี้ซึ่งคุณ คุณแซนกำลังเดินทางมาก็คือคุณแม่ต้องการคืนความเป็นธรรมให้กับคุณแซน คุณกติกคุณจ๊อบอันนี้คือเรื่องใหญ่ที่แกมาวันนี้นะ
ใช่ใช่
นะครับอันนี้คือที่ที่แกจะมาบอกวันนี้แล้วก็ เอ่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือที่คุณแม่สรุปสรุปเนี่ยคดีนี้เป็นเรื่องการกระทำโดยประมาท นะเป็นเหตุให้แตงโมถึงแก่ความตายตามที่พนักงานอัยการโดยท่านอัยการดาวซึ่งอัยการจังหวัดสมัยนั้นยื่นฟ้องนะตามนั้น นะซึ่งคุณแซนคุณกติกคุณจ๊อบเนี่ยให้การปฏิเสธ ส่วนคนที่รับสารภาพไปแล้วกับปอกระเบิดนะครับแล้วก็เหลือคดีอีกหนึ่งคดีก็อยากจะเปลี่ยนทนายนะครับหลักๆก็ประมาณนี้แต่หลักๆก็คือว่าอยากให้สังคมเข้าใจความเป็นจริงว่าแตงโมตายเพราะอะไร
ใช่
เพราะมันเป็นลักษณะของการขับเรือโดยประมาทซึ่งมีคุณเบิร์ดกับคุณปอรับสารภาพไปแล้วไม่ใช่คดีฆาตกรรม
อืม
ไม่ใช่คดีข่มขืนไม่ใช่คดีเอ่อวางแผนฆ่าอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้ความเป็นธรรมกับคุณแซนคุณกติกและคุณจ๊อบหลักๆประมาณนี้ฮะส่วนข้อที่จริงจะเป็นอย่างไรเนี่ยคุณแม่ก็จะรับผิดชอบในคำพูดของคุณแม่เองเพราะคุณแม่เป็นลูกทหาร ความจริงพูดกี่ครั้งก็เป็นไง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะแกไม่ใช่ลุงพลนะอ่าคนละอย่าง นะ
มาแล้วมัมยุคนน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมบวกบวกชุดละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะกดข้อความใน inbox ก็ได้นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือสุดยอดหม่ำของยุคนนะครับมีจำนวนสองชิ้นด้วยกันเราทำเราหมักเป็นหม่ำเนื้อนะครับเป็นหม่ำเนื้อเราทำเราหมักเราตากประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงกำลังดีคุณผู้ชมไปถึงบ้านนะครับจะเอาไปทอดไปย่างไปจี่ไปเวฟได้หมดนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านั้นเพราะผมย้ำว่าเราทำด้วยความพอดีนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปตากไว้สักวันหนึ่งก็ได้สองวันก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติที่เปรี้ยวนะที่ถึงใจมากยิ่งขึ้นนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาชื่อยุคนของชุมชนสนับสนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับที่คุณผู้ชมติดตามอาหารการกินของผมมาโดยตลอดช่วยส่งเสริมชุมชนชาวบ้านสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับได้สองชิ้นเนี่ยเนื้อเนื้อเน้นๆเลยไหมอันนี้เนื้อเนื้อวัวนะฮะหม่ำเนื้อวัวเนื้อเนื้อดูเลย น่าทานเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอาหารพื้นถิ่นของทางพี่น้องชาวภาคอีสานวันนี้ยุคนบุกทางภาคอีสานแล้วนะฮะชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามากล้าการันตีว่าดีคุณภาพดีสดสะอาดอย่างแน่นอนและก็ทำกลางๆนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปรับประทานได้เลยนะครับปรุงสุกหรือคุณผู้ชมจะเอาไปตากเพิ่มเติมตามสไตล์ของหม่ำในพื้นที่ภาคอีสานของดีอ่ะคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะน่าทานมากดูเนื้อมันสินะอือหือนะครับดูไส้ดูเนื้อนะครับเนื้อเนื้อเน้นๆชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับจะบอกว่าหม่ำเนี่ยนะเป็นน้องของแหนมก็ได้นะแหนมนี่ประสบความสำเร็จมากขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับสินค้าอันดับหนึ่งของไปรษณีย์อำเภอปัวจังหวัดน่านแหนมยุคนขึ้นชื่อมากๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหนึ่งชุดจะมีสิบชิ้น พร้อมพริกขี้หนูเห็นไหมฮะพริกขี้หนูหนังหมูเนื้อหมูนะครับหนึ่งชุดมีสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสนใจพี่ก็สนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือจะกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับผมกล้าการันตีสี่ปีไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับพริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับใช้หมูใช้หนังหมูอย่างดีเป็นสูตรของคนเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มไม่ใส่สารอะไรใดๆทั้งสิ้นได้กินแล้วจะติดใจนะครับใครที่กินอยู่แล้วเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อเป็นประจำเนี่ยนะครับก็ช่วยรีวิวหน่อยละกันนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่า กล้าการันตีอีกไม่นานเกินรอหลังจากนี้จะเป็นสินค้าระดับประเทศนะครับเพราะเรากำลัง พัฒนากลุ่มชาวบ้านนะกลุ่มแม่ครัวพัฒนาโรงเรือนให้มันมีขนาดใหญ่ได้มาตรฐานที่จะสามารถเอาไปขายทุกร้านในประเทศไทยแล้วส่งออกนะฮะส่งออกรอติดตามความสำเร็จความยิ่งใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเราใช้เวลากว่า สามสี่ ปีนะครับที่ศึกษาพัฒนาแล้วก็ทดลองการขายจนเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแหนมยุคนกล้าท้าให้ลองนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่ง ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับแล้วน้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นจีนนึ่งยุคนนะครับน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทมาพร้อมกับนี่ฮะน้ำพริกข่าน้ำพริกข่าสูตรเมืองปัวเหมือนกันจังหวัดน่านนี่ผมกล้าการันตีเลยนะฮะเป็นจีนนึ่งเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อวัวกับน้ำพริกข่าที่อร่อยที่สุดนะที่ผมเคยกินมา เลยก็ว่าได้ผมกล้าพูดนะไม่งั้นผมไม่เอามาขายนะฮะคุณผู้ชมครับ จีนเนี่ยเป็นเนื้อวัวเห็นไหมฮะมันจะมันจะเป็นการนึ่งนะครับนึ่งไม่มีน้ำมันนะฮะแล้วก็จะใช้เลือกเนื้อเนื้อวัวกับเอ็นเห็นไหมฮะ มันจะน่าทานมันเหมือนเป็นเอ็นแก้วอ่ะเอ็นแก้วผสมกับเนื้อนะเวลาเอาไปนึ่งเวลาเอามาทานแค่ไปอุ่นคุณผู้ชมเอาไปอุ่นจะไปเวฟก็ได้คุณผู้ชมจะเอาไปนึ่งซ้ำก็ได้นะครับได้หมดเลยนะฮะ เนื้อนี่อย่างดีนะ อย่างดีใช้คำว่านี้น้ำพริกข่าก็สูตรต้นตำรับเลยคุณผู้ชมครับหาทานยากนะครับนี่ทำมาจากข่านะครับถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆแล้วก็รสชาติดีด้วย จีนนึ่งหรือว่าเนื้อนึ่งน้ำพริกข่าน้ำหนักสามร้อยกรัมราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาสินค้าทุกอย่างผ่านการทดสอบผ่านการเคี่ยวกรำจากผมยุคนและที่สำคัญสนับสนุนชาวบ้าน อย่างแน่นอนนะครับชาวบ้านมีรายได้ชาวบ้านมีมี กำลังใจมีงานกระจายไปสู่ท้องถิ่นทีมข่าวยุคนปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็มีรายได้เข้ามา support เพื่อหล่อเลี้ยงองค์กรมีเงินว่าจ้างพนักงานใช้จ่ายทรัพยากรค่าน้ำค่าไฟค่ารถยนต์ค่ากล้องค่าตัดต่ออะไรต่างๆนานานะครับและที่สำคัญนะครับมันเป็นการส่งเสริม สินค้าของภูมิปัญญาไทยที่อร่อยที่สุดอย่าลืมนะฮะสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube หรือเข้าไปในกล่อง Inbox ของข้อความก็ได้ครับ